ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องเค้กเนาะค่ะ น้องเค้กนี่เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเห็นย่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นย่าที่ย่าเพิ่นเสียชีวิตไปบ่เฮิงเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่า เห็นเป็นเงาตัวดำๆย่างมาเนาะค่ะ เหมือนว่ารูปร่างของย่าน้องเค้กเนาะค่ะ ก็ย่างมาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาบอกเลขน้องเค้กค่ะ มาบอกเลขไว้เพิ่นก็ย่างหนีเนาะค่ะก็เป็นตัวดำๆย่างหนีคือเก่าค่ะ ก็ น้องเค้กมันก็แนมนำค่ะ แนมนำแต่ว่า ย่าน่ะก็บ่หันหลังนะคะบ่หันหลัง บ่หันหลังให้ค่ะ ก็หลังจากนั้นก็น้องเค้กก็ฝันว่าได้กลับไปห้องเรียนห้องเก่าเนาะค่ะ ไปหมองที่โรงเรียนที่เพิ่นเรียนเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้จัก ห้องค่ะห้อง ก็ความฝันของน้องเค้กสิเป็นจั่งใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องเค้กพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะน้องเคกค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องเคค่ะ
ค่ะมื้อนี้จะได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องเค้กเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องเค้กที่ฝันว่าจังไรกะเล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังในน้องเค้ก
อั่น ฝันว่าย่าที่เพิ่งตายอะจ้ะ มาบอกเลข บอกเลขว่าเจ็ดแปดหนึ่งค่ะ
อืม
เป็นเงาดำดำย่างผ่าน แล้วก็บอกว่าเจ็ดแปดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ไปเลยค่ะ
อ๋อเพิ่นมาจักคน
เจ็ดแปดหนึ่ง
แม่นค่ะ มา มาผู้เดียวค่ะ เงาดำเงาเดียว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตไปเฮิงแล้วบ่ลูกล่ะ
หว่างเดือนที่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นพะย่างหนี้เลย
แม่นค่ะ ไปเลย
อ๋อ
เห็นเป็นเงาดำๆกะ เป็นหุ่นรูปร่างคล้ายยาของหนูจังซี่บ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าน้องก็บ่ได้ถามเพิ่น
บ่ บ่ได้เว้าอิหยังแล้วหนูก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ
อืม แปลว่าเพิ่นยังเป็นห่วงอยู่ทางลูกหลานเนาะ
ถือว่าน้องเค้กนี่ก็ฝันดีเนาะ
แม่น
ฝันว่า ยาได้เนาะน้องเค้กเนาะ
แม่น ย่าค่ะ
ยามาบอกเลขเป็นโต
อืม
หน่อยคนเนาะที่ฝันเห็นยาบอกเลขเป็นโต
แม่น เพิ่นเป็นเงาดำๆมาบ่
แม่นค่ะ เงาดำ เป็นรูปร่างคือจั่งย่านี่ค่ะ
อืม
ตอนมีชีวิตอยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อันหน้าตาเพิ่นนี่เป็นผีหรือว่าเป็นหน้าตาธรรมดาเพิ่นมานะ
เป็น เป็นหน้าตาธรรมดาค่ะ เป็นคนธรรมดา
อ๋อ
ค่ะ
มันเหมือนว่าคนธรรมดานี่ล่ะเนาะ
ค่ะ บ่มีบาดแผลอิหยังค่ะ
อ๋อ
บ่มีบาดแผลแต่ว่าเป็นเป็นเงาดำ
ค่ะ
ลักษณะข่ายข่ายข่ายหุ่นยาจังสีแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นย่า
แต่ว่า ค่ะแต่ว่าหน้าตานั่นก็คลับคล้ายคลับคลาจังซี่บ่
ค่ะ คล้ายคล้ายกัน
อืมแต่ว่าแต่บ่เห็นชัดเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เพิ่นย่างมาอยู่หน้าบ้านหรือย่างมาอยู่ไส
น้อง
ย่าง ย่างผ่าน ผ่านไปน่ะค่ะ สมมุติว่าหนูนั่งอยู่จั่งซี้เพิ่นก็ย่างผ่านไปแล้วก็กระซิบข้างหูน่ะค่ะ
อ๋ออ๋อมากระซิบ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีโชคได้เนาะ
ค่ะ
มี
ก็
ผู้มาบอกเนาะ
แต่ว่าน้องเค้กก็บ่ได้ถามเพิ่นหยังบ่
บ่บ่ได้ถามอิหยังต่อค่ะ
น้องเค้กนั่งนั่งเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นย่างมา
อั่น ในความฝันนั้นมันก็จำบ่ค่อยได้ดอกค่ะ แต่ว่าหั้นนั่งนั่งอยู่ซื่อซื่อนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ นั่งนั่งอยู่ซื่อๆก็เงาแวบดำๆไป
แม่นค่ะ ค่ะ
บานนี้ก็มาข้างๆมากระซิบใส่หูจังซี่บ่
แม่นค่ะ ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
อืมเพิ่นเว้าข้างหูจังซั่นน้องเค้กว่าจังไดบัดนี้
ค่ะ
ก็
ได้คุยอีกบ่
บ่ได้คุยค่ะ ก็ตื่นเลยค่ะ
อื
ค่ะ
ม
กระซิบข้างหูนั่นเพิ่นบอกเป็นตัวใดก่อนน้องเค้ก
เจ็ดแปดหนึ่งค่ะ
อืมเป็นเจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
อืมเพิ่นก็เสียชีวิตไปเฮิงแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าน้องเค้กก็นั่งเด่นธรรมดานี่เป็นยังเรื่องที่ยังคืนน้องเค้กนี่
ยาม ก็ยามกลางคืนค่ะ
เป็นยังคืนในความฝัน
ค่ะ
อืมเจ็ดแปดหนึ่งเนาะเลขของเพิ่นบอกเนาะ
แต่พักเพิ่นตายน้องเค้กฝันเคยฝันเห็นบ่
บ่ค่ะ พึ่งมาฝันเห็นค่ะ
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่บ่คะน้องเค้ก
ฝันหว่างสองสามมื้อที่แล้วค่ะ
แปลว่าฝันต่อวีกเนาะค่ะ
เลขออกแล้วก็มาฝันเนาะ
ค่ะ
อืม ฝันต่องวดเลยเนาะน้องเค้กเนาะ
เลขออกแล้วก็มาฝันเห็นยาว่ายายางผ่านแล้วก็กระซิบใส่หูเนาะ
ค่ะแม่น
เป็นเงาดำๆว่าซั่น
น้องเค้กย่านบ่ในตอนนั้น
บ่ค่ะ บ่ได้รู้สึกย้านเลย
อืมก็เหมือนว่าคนที่เพิ่นบ่ทันได้เสียชีวิตเนาะ
ค่ะ
ก็คิดว่าแต่คนธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าปกติแล้วเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นตายไปแล้ว
แม่นค่ะ ค่ะ
อืมเพิ่นก็ได้มา
เพิ่นเสียชีวิตอายุเพิ่นจักปีนี่น้องเค้ก
หกสิบค่ะ
หกสิบเต็มเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่เพิ่นเสียนี่ก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
แม่นค่ะ พึ่งมาฝัน
เพิ่นมากับไผน้องเค้ก
มาคนเดียวจ้ะ มาเงาเดียวเลยค่ะ
อืม ตอนนั้นน้องเค้กอยู่ไสอยู่กับไผ
อืม
อยู่ อยู่บ้านหลังนี้ล่ะค่ะ
อืม
มี
ในความ ในความฝันนั้นอยู่ผู้เดียวหรืออยู่กับไผ
อยู่ อยู่ผู้เดียวค่ะ
อยู่ผู้เดียวเนาะ บัดนี้เพิ่นมาบอกแล้วน้องเค้กไปจั่งใดต่อ ฝันว่าจั่งใดต่อ
ก็ ในมันก็สิฝันอยู่สองเทื่อเนาะค่ะ แล้วก็ฝันว่าได้กลับไปห้องเรียนเก่าน่ะค่ะ
อืม
เป็นห้องสามทับหก ก็เลยคิดว่าเป็นเลขสามสิบหกค่ะ
อ๋อ
ในคืนเดียวนั่นบ่น้องเค้ก
ค่ะ
อืม
ห้องสามทับหก
แม่นค่ะ อยู่สามทับหก
อืม อืมก็สามสิบหกที่ตัวเลขเพิ่น
หลังจากย่ากันมากระซิบใส่หูแล้วบ้านน้องเค้กไปฝันไปต่อว่าได้ไปห้องเรียน
แม่นค่ะได้กลับไปห้องเรียนเก่าซี้ค่ะ
อืม อืม
ก็บ่แน่เนาะ บางเทื่อเลขตัวเก่าอาจสิมาก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าน้องเค้กเพิ่นฝันเห็นห้องเรียนเก่าหลังจากที่ย่ามากระซิบบอกเลขเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บัดนี้แนวทางตัวเลขที่น้องเค้กให้มานี่น้องเค้กในใจน้องเค้กมักตัวใดแรง
มัก มักเจ็ดแปดหนึ่งค่ะ
มักเจ็ดแปดหนึ่งที่ย่ากระซิบบอกเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่เพิ่นเสียไปนี่ มีคนฝันเห็นย่าจักเทื่อบ่น้องเค้ก
ก็มี มีแหน่อยู่ค่ะ
ก็มีผู้ฝันเห็นแหน่อยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขแบบนี้แม่นบ่น้องเค้ก
น่าจะแม่นนะคะ
อืมแปลว่า
แต่ว่าก็ได้ยินมาว่าคนฝันเห็นเพิ่นอยู่ แต่ว่าส่วนตัวน้องเค้กนี่กำลังฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ แม่นค่ะ
ฝันเห็นเทื่อแรกเพิ่นก็มากระซิบบอกเลขโลดเนาะน้องเค้กเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเนาะค่ะเนาะน้องเค้กนี่เพิ่นก็อายุจักปีน้องเค้ก
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดปีเนาะค่ะเนาะ ค่ะจั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะน้องเค้กมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีแล้วจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮานี่ได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะขอขอบคุณน้องเค้กหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้องเค้กค่ะน้องเค้กนี่เพิ่นฝันเห็นย่าที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเพิ่นว่าเป็นเงาดำๆเนาะค่ะเป็นเงาดำๆยางมาเนาะค่ะก็มากระซิบบอกเลขน้องเค้กเนาะค่ะกระซิบข้างหูเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นกะตัวเลขของเพิ่นก็เจ็ดแปดหนึ่งค่ะอายุของย่าเพิ่นก็หกสิบปีเนาะค่ะเลขของของเพิ่นก็สามหกเนาะค่ะหนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะกะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโศกๆมันๆลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้องเค้กเนาะค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ